สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเขาเรียกว่าพื้นที่ดีกว่านะอย่าใช้คำว่าฟาร์มเลย พื้นที่ในการขยายผำนะครับนะขยายผำ คือที่ผมจะขยายผำเนี่ยครับนะ อะไรซ่าเป็นพันธุ์ที่ว่าขยายตัวได้ไวนะครับนะมันเริ่มแก่ขึ้นมาผมก็ต้องรีบขยายออกมาเรื่อยๆเพราะถ้าเราเลี้ยงในกล่องโฟมแบบนี้ครับนะจะปล่อยให้มันแน่นมันแน่นไม่รอดนะครับผมบอกก่อน อาจจะให้ดีต้องมีบ่อดินด้วยนะนะครับนะคุณก็เตรียมนงเตรียมน้ำนะครับนะเตรียมนงเตรียมน้ำไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเอาอ่า อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงมาแล้วก็มาวัดค่าน้ำนะครับนะค่าเครื่องวัดค่าน้ำ พี เอช นะครับนะขยายมาวันนี้ขยายอีกประมาณแปด แปดกล่องโฟม ยายจากตัวของมันนี่แหละมาใส่นี้ครับนะระดับน้ำก็คือต้องเข้าใจว่าระดับน้ำคืบหนึ่งก็ได้ ยี่สิบเซนก็ได้ในการเพาะพันธุ์ ไข่ผำนะครับนะแต่ขอให้อยู่คือขอให้มีแสงนะ ขอให้มีแสงคือผำเป็นเป็นพืชที่เป็นพืชที่ชอบแสงแต่ไม่ชอบร้อนนะครับนะไม่ชอบร้อนไม่ชอบร้อนนะครับขยายตัวได้ไวนะครับนะมีสองสายพันธุ์ให้คุณเลือกใช้กันอ่าที่ตักผมไปไหนเนี่ยครับผมจะขยายครับนะ ขยายออกมาอ่าใครใช้ปุ๋ย เอ บี ก็ได้นะไม่ได้ว่ากันนะครับนะนี่ครับจะขยายออกมาแบบเนี้ย นี่ครับเริ่มขยายออกมาเรื่อยๆแล้วล่ะ นะใส่ตรงนี้ไป เพราะมัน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 เยอะเกินเหตุครับมันเยอะเกินเหตุนั้นเราจะไม่รู้ว่า ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเราจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเอาแต่เอาเอาแต่ภาพออกมาเนี่ยไม่ขยายสักทีเราจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมันขยายหรือเปล่านะครับนะอ่าส่วนในบ่อดินก็มีนะจะพาไปดูกันนะครับในบ่อดินก็มีกันด้วย จะค่อยๆขยายออกไปในการเลี้ยงผำนะครับนะ ผำเป็นผำเป็นพืชที่ขยายตัวได้ไวมากฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นนะครับนะหนึ่งค่าของน้ำ พี เอช เนี่ยครับนะต้องสะอาดเป็นหลักนะครับนะสะอาดเป็นหลักนะค่าที่น้ำของ H สะอาดเป็นหลัก นะครับนะ สะอาดเป็นหลักสองอาหารการกินก็ต้องครบแสงก็ต้องได้ด้วยนะครับนะร้อนเกินไปผำเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับนะร้อนมากไม่ดีผำเนี่ยร้อนมากไม่ดี นี่ครับผมจะขยายอย่างที่เราเห็นกันเนาะแล้วก็ครับนะ อ่าแล้วก็ อ่าเพื่อตรวจตรวจความสภาพว่าเอ้ย ผำบางคนเจอเขียวเขียวตายหรือเขียวเป็นนะครับนะบางคนมันเขียวอยู่ แต่มันอาจจะตายก็ได้นั่นดูยังไง ดูครับนะดูร่องรอยของเขา อ่ะง่ายๆครับนะมาดูผำนะ ผำถ้ามันตายมันจะเป็นแบบใดอุ้ยน้ำเต็มหรือเปล่าเนี่ย ถ้าผำมันตายมันจะลอยลอยอยู่ใต้ครับนะใต้พื้นน้ำนะครับนะจะเป็นอาหารของสัตว์ต่างๆปูปลาว่ากันไปอ่าเราเปิดดูแหวกดูตรงนี้นะอ่าถ้ามีรอยข้างล่างนี่ครับนะ รอยข้างล่างเป็นเม็ดล่างนี่ครับนะมือลูบดูเนี่ยคือมันตาย ด้วยอายุไขของเขามันจะตายนะครับนะแต่ถ้ามันลอยบนน้ำแบบเนี้ย ครับนะมันเป็น มันเป็นอยู่นะครับนะมันเป็นอยู่มันถึงจะลอยแบบนี้นี่มันขยายมาจะขยายไม่เยอะครับ ขยายกล่องนึงประมาณสามขีดสี่ขีดไม่เกินนี้ครับไม่เกินสามขีดแน่นอน เพราะถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันแน่นหนา ทุกอย่างมีอากาศถ่ายเทให้มันด้วยครับบ่อนี้ก็เหมือนกันเอาแหวกแหวกแหวกดูบ่อปูนก่อน อ่าแหวกดูบ่อปูนนะข้างล่างมีไหมอ่าข้างล่างไม่มีครับนะอาจจะมีตายบ้างแต่นิดหน่อย แล้วก็ลองกระชังบกด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคส่วนอันนี้ที่คนถามผมเข้ามาเยอะมากมายไข่กองเนี่ยคือมันคืออะไร อันนี้คือแหนเป็ดนะครับนะไปดูรายงานจาก Google ว่าประโยชน์ของแหนเป็ดคืออะไรแล้วมีบริษัทไหนเข้ามาแล้วขณะคุณค่าทางอาหารเป็นแบบใดกินได้หรือไม่นี่ครับนะพืชที่อยู่ข้างๆตัวคุณเนี่ย สามารถมานำเป็นอาหารที่มันเป็นแบบ superfood ได้เลย ไม่จำเป็นต้องมองให้ผำผำผำอย่างเดียวไม่ใช่ครับนะหลายอย่างที่เขาพัฒนาตอนเนี้ย เราอย่าตามเขามากเกินไปเราต้องเป็นผู้นำบ้างนะครับนะ อ่ะบริษัทต่างๆนี่นะครับนะ อ่ะนี่คือผำขยายนะครับนะขยายขยาย แล้วก็พรุ่งนี้นะครับนะพรุ่งนี้ก็จะได้ส่งไปที่อ่าอำเภอท่าบ่อ หนองคายนะครับนะสามชุด แล้วก็กทมสามชุดผมจะส่งพรุ่งนี้ครับนะยังทันนะครับทำสงกรานต์นะเอาความรู้ไปด้วยเรื่องแหนเป็ดเนี่ยไปดูกันดีๆนะผมอยากทุกคนเนี่ยทำแหนเป็ดร่วมด้วยไม่ได้ว่าเอ้ย อะไรวะ ผำกูยังไม่ได้เลี้ยงเลยยังไม่จบเลยแม่งมาแหนเป็ดอีกแล้วนะครับนะคืออะไรที่มันเป็น superfood หรืออะไรที่เรารู้ก่อน มันจะได้ก่อนนะครับนะมันจะรู้ก่อนมันจะได้ก่อนอ่าคือใครใครซื้อผมก็ขายเอาง่ายๆใครซื้อผมก็ขายแต่ถ้าใครมีเอามาเลี้ยง อ่าถ้าใครมีเอามาเลี้ยงเลยครับนะใครใครมีเอามาเลี้ยงดีกว่า นะครับจะเป็นแบบนี้ครับนะ ขยายออกไปอ่ะไปดูกลางนากันก่อนแป๊บหนึ่งจะหาว่าอุ้ยมันจับจากตรงไหนมามันจับจากตรงนี้มาใส่จากตลาดหรือไม่หรือมันมันทำเองของมันไม่เห็นมีบ่อดงบ่อดินมันจะได้จริงหรือเปล่าแค่เลี้ยงในกล่องโฟมแล้วมันจะมาขายไปดูบ่อดินกันนะครับนะเอ้าไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องสร้างภาพไปแบบลกๆบ้านผมนี่แหละครับนะ อ่ะแบบลกนี่แหละนะครับนะ เอาไว้ข้ามกำแพงขึ้นมาเอาเอาแบบลกๆนี่นะครับนะ อ่ะไปดูแบบลกที่ลุงลุงชาลีฟาร์ม ลกๆแบบนี้ไม่ต้องแพนกล้องเข้าไปในห้องผมนะ อ่ามันเพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างอยู่ข้างในครับนะไม่จะเป็นอะไรที่มันมีพิษงูบ้างแมงป่องบ้างนะครับนะมีทุกอย่างสารพัดนะครับนะนี่ครับคือบ่อผำ เจ้าที่เคยเห็นกันว่าบ่อผำนี่นะครับนะเอาจากตรงนี้ขึ้นไปทำความสะอาดนะครับนะด้วยน้ำท้องตัวมันเองไม่ให้ผำตาย ค่อยส่งลูกค้า นะครับนะค่อยส่งลูกค้ากันนะส่วนในบ่อนี้นะครับนะบ่อนี้ก็คือนี่คือบ่อของแหนเป็ด ที่มีคุณค่าทางอาหารไม่แตกต่างกัน คุณค่าทางอาหารไม่แตกต่างกันนะอันนี้คือแหนเป็ดเล็กครับถ้าใครมีแหนเป็ดใหญ่ยิ่งดีครับโปรตีน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินได้ด้วยนะครับนะ บริษัทเมืองนอกเมืองนามาโหยลงทุนสร้างกับมหาลัยเมืองไทยสามร้อยล้านเยนมั่งสามสิบล้านดอลลาร์มั่งไปดูเอาเขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับนะ เอามาทำแล้วใครมีไอเดียจะไปปรุงไปปรุงก็จริงหรือไม่ให้ไปศึกษาดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ให้ศึกษาดูครับดูนะเป็ดสวยงามมากเขียวครับนะอันนี้ก็จะส่งไปที่หนองคายเหมือนกันท่าบ่ออีกหนึ่งชุดนะครับนะอีกหนึ่งชุดแต่ว่าความรู้ผมจะให้ความรู้ไปก่อนนะในสิ่งที่ผมทำวัดค่าน้ำค่าดินนี่เป็นหลัก อยู่ๆแล้วอยากอุ้ยจะเลี้ยงจังเลยแต่ไม่มีความรู้ไม่ขายนะครับ ไม่มีความรู้ไม่ขายเอาไปก็ตาย เสียเงินเสียทองเปล่าๆนะครับนะเสียเงินเสียทองเปล่าๆเงินร้อยสองร้อยเนี่ยครับนะค่าน้ำค่าไฟได้ ค่าสปาเกตตี้ได้ค่าโทรศัพท์ยังได้เลยนะครับนะฉะนั้นซื้ออะไรที่มันคุ้มค่าผมไม่ว่าใครไม่ดีใครไม่มีความรู้นะแต่อยากให้ทุกคนมีความรู้ก่อนคนทำก่อนประสบการณ์เยอะแยะมากมายไก่กองแน่นอนครับเชี่ยวชาญมากฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่เขาถึงกล้าที่จะออกออกจะมาค้ามาขายกัน แต่ว่าถ้าคนที่จะเลี้ยงตามก็ต้องมีความรู้ด้วยฉะนั้นการซื้อข้าวซื้อของขอขอความรู้ก่อนนะ มันเลี้ยงแบบไหนอย่างไรบรรยากาศแบบใดร้อนมากไหมบางคนเล่นแบบตากเลยคือว่าผำเนี่ยมันไม่ชอบมันจะไม่ชอบคุณต้องเกตดูเลย อ่ะดูบ่อนี่ก็ได้อ่ะแดดจ้าๆแต่ว่าส่วนมากผำจะมารวมตัวกันอยู่ตรงที่ร่มๆตอนแดดๆนะแต่ตอนเช้าครับโอเคอากาศดีแสงดีผำจะกระจายตัวออกมา มาอยู่ข้างนอกกันนะเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญคือปลาก็เป็นอาหารที่คุณสังเกตดูครับนะ เอาแล้วใครมาวิ่งว่าวของผมแถวเนี้ยเนี่ย เอาใครมาชักว่าวแถวเนี้ยเนี่ย เอาเวียนแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมาออยอยู่ใต้ต้นกงต้นกล้วยเพื่อเกิดความเย็นแต่กลางๆจะไม่มีแดดๆเห็นไหมความแตกต่างครับ ไม่มีเลย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยตรงเนี้ย มันจะไปออกันอยู่ตรงที่ร่มๆครับถ้าแดดบางยากกัน แดดเยอะๆขึ้นมาเห็นไหมตรงนี้ไม่มีเลยไม่มีผำเลย แต่ถ้าตื่นตอนเช้ามาคืนมามันกระจายออกมาเต็มมาหากินอาหารอันนี้ก็ต้องให้นะครับนะ เออใครจะให้ปุ๋ย เอ บี ไปให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใครจะหว่านปุ๋ยเสริมมือก็แล้วแต่ นะครับนะแล้วแต่กันนะครับนะแต่ที่แน่ๆคือใครมาชักว่าวที่ทุ่งนาผมเนี่ย เชือกว่าวเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยว่าวใครวะ เฮ้ยมาทำมาชักตรงนี้ล่ะ ยามลมโชยมาเฮ้ยว่าวจริงๆด้วย เดี๋ยวไปดูก่อนครับดูก่อนดูก่อนนี่คุยเรื่องผำเรื่อง จอกนี่กลายมาเป็นว่าวเอ้ยว่าวเว้ย ใครไปเล่นว่าวทุ่งนาผมโอ้โหมีหนูด้วย มา สรรพสิ่งล้วนมีทุกอย่างในนาข้าวผม เฮ้ยใครมาวิ่งว่าวแถวนี้เฮ้ยว่าวที่ไหนขาดเนี่ย นี่นะครับนะอาจจะนอกเรื่องหน่อยเขาว่าท่านอภัยครับนะ นี่ อยู่ดีๆได้ว่าวหนึ่งตัวด้วย ว่าวใครแล้วเนี่ย แม่สายป่านอย่าบอกไปว่าวของแก้วนามานะ เดี๋ยวน้องแก้วนามามาตามผมเนี่ยซวยเลยเนี่ย อ่ะนะครับนะเอาฝากเรื่องผำครับด้วยนะเอาว่าวไปที่หลังก่อน นะครับนะอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับนะดูนี่พื้นที่ของผมเลี้ยงแบบนี้ครับนะฉะนั้นถ้ามั่นอกมั่นใจก็รีบสั่งมา ถ้าเชื่อใจในความรู้ความสามารถก็สั่งมาแต่ให้มั่นใจซื้อที่ไหนก็ได้ครับไม่ว่ากันเอาฝากด้วยครับนะจากรุ่งรุ่งชาลีฟาร์มอำนาจเจริญครับสวัสดีครับ